โอ้
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Maxker Channel วันนี้พี่แม็กจะมาทำว่าวควายนะครับผมนี่ที่แม็กตัวที่แม็กถือเลยนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงไปชมกันได้เลย ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมาเหลาโครงว่าวก่อนเลยครับผมนะฮะว่าวตัวเล็กก็จะทำโครงว่าวเล็กหน่อยนะครับทุกคนประมาณครึ่งของนิ้วก้อยหรือว่าใกล้ๆจะนิ้วก้อยครับผมประมาณนี้นะครับเราก็เหลาไปเลยนะครับ อ่าทุกคนก็ประมาณนี้เลยครับผมนี่ได้แล้วครับผมเล็กกว่านิ้วก้อยนิดนึงนะครับผมที่แม็กเหลาได้นะฮะแล้วก็มาเหลาก้านมะพร้าวกันต่อนะครับผมเดี๋ยวเราใช้ก้านมะพร้าวเยอะหน่อยนะครับผมเพราะเป็นว่าวควายนั่นเองครับผม ว่าวควายตัวนี้ก็เป็นลูกของว่าวควายยักษ์นั่นเองครับผมทุกคนนี่เห็นว่าควายยักษ์ขึ้นดีแล้วพี่แม็กก็อยากจะลองเล่นว่าวควายเล็กบ้างครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาทำกันครับผม ขั้นตอนนี้นะครับผมเราก็จะบากโครงว่าวนะครับผมมีทั้งหมดห้านะครับผมจะบากเป็นห้านะครับมีปีกสอง เขาสองแล้วก็มีหน้าของว่าวควายอีกหนึ่งนะครับผมก็รวมเป็นห้านะครับผมอ่ามาบากกันเลยครับผม บากก็สลับไปมานะครับผมด้านขวาทีด้านซ้ายทีนะครับผมให้มันอยู่ประมาณ เออเท่าๆกับปีกของมันนะครับผมปีกของมันก็จะได้ลงล็อกพอดีนะครับผมจะได้ไม่เลื่อนไปมานะครับผมนี่ก็จะได้แบบนี้เลยครับทุกคน เรียบร้อยครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะโครงว่าวของเรานะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมเอานี้มามัดกันนะครับผมเป็นแบบนี้แล้วก็มัดเชือกนะครับผมนะฮะนี่มัดก็มัดเหมือนเดิมทุกครั้งที่แม็กเคยสอนไปนะครับ สอดไปข้างล่างแล้วก็เข้ามาในวงกลมแล้วก็ เข้าไปในวงกลมอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดึงครับผมมันก็จะเป็นบ่วงลูดนะครับทุกคน นี่พอแบบนี้ลูดได้เลยนะครับนี่เราก็ใส่ไปนะครับผมแล้วเราก็มัดนะฮะก้านมะพร้าวเอาด้านที่แข็งมามัดด้วยกันนะครับผมด้านที่แข็งเอามาชนกันนะครับผมประมาณนี้เลยครับผม นี่ไม่มีอะไรยากครับผมทำง่ายๆทุกคนลองทำตามดูนะครับผมใครยังทำไม่เป็นนะครับลองดูทุกคน อ่าแล้วก็หมุนไปหมุนไปนะครับผมจนได้เสร็จเรียบร้อยนี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมมีทั้งหมดนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เหลือมาหนึ่งอันนะครับผมพี่แม็กทำเผื่อไว้นะครับเผื่อแบบเรางอแบบเข่ามันหักหรือว่าแบบหูมันหักอะไรแบบนี้ครับผมทุกคนนี่ เราก็มาผูกเหมือนเดิมเลยครับผมไม่มีอะไรยากนะฮะเข้าไปแล้วก็สอดเข้าไปในวงกลมอีกครั้งหนึ่งเหมือนทำวงกลมสองรอบครับทุกคนนะครับผม แล้วก็ดึงวงกลมข้างในก่อนแล้วก็ลูดเข้าไปนะครับผมมันก็จะ ลูดบวงลูดได้เลยครับผมนี่ง่ายๆครับผมทุกคนแล้วก็มัดนะครับผมวิธีมัดก็เหมือนเดิมทุกตัวเลยที่แม็กเคยสอนไปนะครับพี่แม็กชอบมัดแบบนั้นมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ทำทุกครั้งเลยทำทุกครั้งก็คือแบบมัดแบบนี้ทุกครั้งครับผมมัดด้านซ้ายด้านขวาด้านขวาด้านซ้ายนะครับผมประมาณนี้สลับกันไปนะครับผมให้แน่นที่สำคัญดึงให้แน่นนะครับผมมันก็จะแน่นเองนะครับพอเราบากไว้แล้วนะครับผมมันก็จะลงที่รอยบากให้เรามัดนิดนึงนิดนึงมันก็แน่นแล้วครับผมแต่ พยายามมัดให้แน่นนะครับทุกคนนะฮะนี่เสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมัดปีกนะครับผมนี่ก็เรียบร้อยนะฮะมัดปีกปุ๊บเดี๋ยวพี่แม็กจะมาให้ดูนะครับผม ส่วนขั้นตอนนี้ก็อาจจะยากนิดหน่อยนะครับผมส่วนมัดปีกนะครับทุกคนมัดปีกพี่แม็กว่ายากสุดแล้วนะ ให้ปีกมันเท่ากันนะครับผมมัดยังไงก็ได้นี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะฮะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพี่แม็กก็จะทำเข่าของมันนั่นเองนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับเรียบร้อยครับทุกคนเหลือหน้าของมันนะครับผมเดี๋ยวพี่แม็กก็จะมัดแบบนี้เลยนะครับผมเรียบร้อยครับเหลือหูแล้วครับผมทุกคนเหลือหูอย่างเดียวแล้วเราก็เสร็จแล้วนะครับมาดูกันครับผมนี่ตรงนี้เป็นตาหน้าเขาแล้วก็ตรงนี้ตัวมันแล้วก็หูครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทำหูกันนะครับผมขาดอย่างเดียวแล้วเรียบร้อยครับทุกคนสวยไหมครับว่าวควายจิ๋วของพี่แม็กนะครับผมลูกว่าวควายยักษ์นะครับผมยังไงทุกคนว่าสวยไหมครับผมพอได้ไหมนี่ทุกคนว่าวควายจิ๋วของพี่แม็กนะครับผมติดกระดาษก็เสร็จเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดกระดาษกันนะครับผม
นี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมติดกระดาษเสร็จเรียบร้อยก็อยู่ประมาณนี้เลยครับ แล้วนี่พี่แม็กเล่นกิจกรรมนะครับผมเล่นกิจกรรมไปให้น้องๆคอมเมนต์นะครับผมแล้วพี่แม็กเลือกสามชื่อนะครับผมนี่ไอ้ซิมนายนะครับทุกคน ผู้โชคดีได้ไอ้ซิมนายนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็กด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมาย่อมแพ้ลาเพราะลาไปก่อน <laughs> สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับดีครับ ดีครับดีครับก่อนดีครับ เออจุ๊บจุ๊บจุ๊บ แปะ <laughs>